นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
ขอเสียงแน่ครับ ปรบมือต้อนรับแห้งๆช่วยคนใจแห้ง ให้มีแรงถือไม้ จำได้บ่นอ
เลือกคนรุ่นใหม่ตั้งใจมาพัฒนาพบง่ายใช้คล่องใจถึงพึ่งได้โปรดเลือกนายธเนศวิชานงค์หรือเก่งเป็นสมาชิกอบต.บ้านแก้งหมู่สิบสี่บ้านเนินดินแดงโปรดกาเบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบ้านแก้งหมู่สิบสี่บ้านเนินดินแดงที่เคารพรักทุกท่านวันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายน
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแก้งหมู่ที่สิบสี่บ้านเนินดินแดงโปรดเลือกนายธเนศวิชานงค์หรือเก่งโปรดกาเบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่เลือกคนรุ่นใหม่ตั้งใจมาพัฒนาพบง่ายใช้คล่องใจถึงพึ่งได้พร้อมทำงานทันทีมีทุกร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขเข้าถึงชุมชนอย่างเข้าใจเอาใจใส่ให้ความสำคัญเข้าถึงพึ่งได้ใช้คล่องว่องไวใส่ใจทุกชุมชนพร้อมแก้ไขปัญหาขอโอกาสสารงานต่อก่องานใหม่ร่วมใจพัฒนาเพื่อคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนเพื่อความอยู่ดีมีสุขของชาวตำบลบ้านแก้งหมู่ที่สิบสี่บ้านเนินดินแดงโปรดเลือกโปรดให้โอกาสนายธเนศวิชานงค์หรือเก่งโปรดกาเบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่
ฟอร์มโตใดกลับมาเดินสายรับใส่คือเก่าฟอร์มวงใดกลับมาเดินสายรับใส่คือเก่าบุญบ้านเฮายกมือซอยบ้านมาจากไปซอยงาน เมื่อถึงวันหมอกจางทางฟ้าเปิดขอแจ้งเกิดบนทางเก่าเดินก้าวใหม่ ร้องเพลงรักฝากเสียงลำแลกน้ำใจอย่าทิ้ง
ไม่ทำงานแบบเดิมๆเน้นเพิ่มเติมวิสัยทัศน์ปลุกการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนทำงานติดดินรู้งานรู้หน้าที่รู้พื้นที่มีประสบการณ์บริหารงานเป็น
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอท
เน้นการพัฒนาที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางพร้อมสานต่อทุกการพัฒนาเพื่อสร้างตำบลบ้านแก้งหมู่ที่สิบสี่บ้านเนินดินแดงให้ก้าวหน้าอย่างมีทิศทางรู้งานรู้พื้นที่รู้ปัญหาใจถึงพึ่งพาได้แน่นอนวันอาทิตย์ที่
คอม
ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้อยากเห็นการทำงานที่ดีเป็นระบบอยากได้คนทำงานโปรดไว้วางใจและช่วยกันสนับสนุนเลือกสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแก้งหมู่ที่สิบสี่บ้านเนินดินแดงโปรดเลือกนายธเนศวิชานงค์หรือเก่งโปรดกาเบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่
ละพอแต่เปิดผ้าม่านกั้ง ผ้าม่านกั้งสาวหมอลำสิพามวน คนหนุ่มคนสาวขอเชิญชวน ออกมามวนหน้าเว ที
พร้อมทำงานทันที มีทุกข์ร่วมปรึกษา มีปัญหาร่วมแก้ไข พร้อมเป็นคนของประชาชน เพื่อประชาชน หัวใจคือพี่น้องประชาชน เท่านั้น อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องผู้รักประชาธิปไตย สวมหน้ากากอนามัย และเว้นระยะห่างทางสังคม เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และเตรียมความปลอดภัยของตนไปเลือกตั้งนายกอบต.และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแก้งหมู่ที่สิบสี่
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอทคอม
บ้านเนินดินแดง โปรดเลือกนายธเนศวิชานงค์หรือเก่ง โปรดกา เบอร์สี่ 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 เลือกคนรุ่นใหม่ ตั้งใจมาพัฒนา พบง่าย ใช้คล่อง ใจถึง พึ่งได้ เลือกนายธเนศวิชานงค์หรือเก่ง โปรดกา เบอร์สี่ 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 ยี่สิบแปด พฤศจิกายน เข้าคูหา กา เบอร์สี่ เบอร์สี่ เบอร์สี่
ยาวยาวยาวสาวหมอลำเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเฮาอย่าเศร้าอย่าซึมตรึมตรึมตรึมนะเวทีนั้นตรึมตรึมตรึมวนให้มันลืมลืมคนที่ทิ้งเราไปเต้นกันไงงงบ่สนหัวปอดผู้ใดเต้นหน้าเวทีก็บ่สร้างความวุ่นวายผู้สาวยุคใหม่ หัวใจมักมวน